สวัสดีครับผมนิพนธ์อุบลชาแนลครับ มาชมยายไหมถังไข่มดแดงครับ <laughs> กำลังแง่ครับผมเอา
โอ้ยสิถือบ่น้อ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหูขับขบแล้วพุ่น
โอ้โคบเลยครับ โอ้
โอ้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  โอ้โอ้โอ้คือไปแต่มันล่มแห้งบ่
โอ้หากินง่ายเนาะครับเนาะ
หากินง่ายตัวละบ้านเฮา
นั่งอยู่ห่มก็มีไข่มดมีมดแดง โอ้คือดีแท้เนาะบ้านนี้เนาะ
โอ้มันก็บ่ถือ โอ้โอ้โอ้เหียเบิดแล้วบัดนี้
มีบักม่วงนำ
โอ้คุณยายเหียเบิดเลยยาย
เอาเขย่าเขย่าโยกโยก สั่นครับสั่น
อ้าวสังงัดสังงัดสังงัด
โอ้สุดยอดเลยครับผมเอาลงมาบานลงมาบานนี่
หูเบิดล่ะ
เป็นจังไดเป็นจังได โอ
ได้เย้อะเลยได้เยอะเลย
ได้เยอะเลยครับผม เอาเฉพาะไข่อัน
ไข่อัน นั้นไม่ใช่ไข่อันฝา
ไข่หน้าแล้งเนาะเพิ่นเอิ้นมันบ่
ไข่โตมีแต่ไข่ฝาไข่หน่อยจักหน่อยผุนอีกจักเดือนผุนนี่
หน้านี้มันยังบ่ทันมีไข่ใหญ่แม่นบ่ครับ
ฝามัน
ไข่ฝาครับ โอ้ดีแห้งเนาะครับเนาะ มีไข่มดแดงเป็นของตัวเอง
เลี้ยงตัวเลี้ยงไว้เวลาอยากจะกินก็ถังเลย
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม นี่ครับผม บ้านเพิ่นต้นไม้ร่มเย็นร่มรื่น ก็เลยมี ห้างมดแดงครับผมไข่มดแดง ว่ามดแดงเสียมาแต่สายอยู่บ้านพุ่นว่ามดแดงคือเสียบ่ได้แท้มดแดงมาผีตัวนี่
มันมานี่เบิด มามีเบิด
พากัน
หายายไหมมัน
ย้ายครัวมาบ้านยายไหมเบิดตัวนี่โอ
ล่มลื่น ล่มลื่น้ล่มลื่นแห้งยายไหมนี่
แถวนี้แม่
ล่มลื่นทุกอย่างเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม นี่ ต้องไข่
ไก่ฝา
ต้องแย่ไปน้ำสั้นไปน้ำนี่แหละครับผมบ่สั้นบ่ได้มันกัดเจ้าของนะ
โดนแล้วบ่
นี่แหละครับผม
โลนแล้ว
ผลงานแย่บ่ได้ไปไกลเลยครับนี่บ่ได้ซื้อเลยครับนี่ ช่วงนี้ไข่มดแดงก็สิประมาณนี้นะครับผม ไข่ฝาวะติ
ไข่ปลาก็ไม่แดงมัน
แม่นบ่ ไข่ฝาแล้วก็แม่แดงน้ำ ครับผม
ตำบักสิตำบักทั่วใส่ปูดอง
ตำบักทั่วใส่ปูดองบานปูนี่ไปขุดเองบ่ครับ
ปูขุดเองจ้าขุดเองดองเองจ้า
โอ้สุดยอดเลยครับผมนี่แหละ วิถีอีสานบ้านเฮาดอนเสาโฮงพัฒนาครับผม
มันด้วยจ้าอีปูดองมันด้วยจ้า
มีตะวันแดงแดง
สุดยอดครับสุดยอด
ปากก็แดง แก้มก็แดง
มันน่าจะดองมันเฮาเอามาใส่ตำบักถั่ว
ดูเล็บสิเล็บเล็บ
มันเด้ออีปูดองบ้านเฮา
งุ่มงุ่มงุ่ม
จักหน่อยก็จวดเนาะครับเนาะ
ดูนิ้วดู
เดี๋ยว
แนวเป็กก็มีว่าติ
เนื้อเป็ดก็มีจ้า
มี
อันบ่มีแนวปีกบ่ได้เลย
<laughs> ขอบคุณ <laughs> ผมมีแนวเป็กบ่ได้ขอบคุณครับผม
ออกโลดไม่ไง
กินบ่เป็นกินบ่เป็น